ไก่ไม่ตัวงาม
นี่ซื้ออยู่ดอก มีทุน
มาลักซะพ่อ <laughs> ลักขอนี่ละ
เออเนี่ย
เฮาก็บ่โดนขอแล้วเด้อ
โอ้ทอดตับแฉะเลย
สวัสดีครับพี่น้องของปกป้องป่ายวันซาวันไส้ทุกคนทุกแก่คือเก่าเหมือนเดิมเอิกเอิก ช่วงสับหัวแรงครับ รับแจ้งว่าผักตบสว่าครับตัน ฝายน้ำล้นอยู่พี่ละทางบ้านหนองเฮาพี่ละแต่วัดใจทุ่งท่วงก็เลยลงมาสำรวจ ตรวจตราเพราะว่าน้ำมัน
คือหนึ่ง
ไปบ่ได้
กระโดดอยู่ออกเดี๋ยวนี้ครับมันมาหมดเลยครับเดี๋ยวนี้
ครับพ่อ
มัน
ผักผักตบเป็นบ่
ครับอยู่ออกเดี๋ยวนี้เนี่ย พูดอ่ะ คนบ่เลี้ยวง่ายได้ครับถึงมาสำนีบ่เลี้ยวหรอก
ปาด ผมดูเนี่ยมีรี่มันแล้วมันได้น้ำสิทางคนพร้อมแล้ว ผมดูระบาดนี่ โอ้อันตรายนี่ครับท่าน
ได้แล้ว
อันตรายที่ผมเป็นธรรมดาที่พ่อมันได้เอาเสื้อขาวจ้องกันหมดนี่เนี่ย
คือหนึ่งกระโดดออกได้มันมันมาหมดเลยครับทางมันมาหมดเลยหรอก
เอา
ต้องต้องวางแผนเป็นเมื่อใดมาเดี๋ยวนี้บ่ได้หรอกเพื่อน
ครับพี่น้องครับ เมียนครับพ่อ
พ่อนาสมว่าพูดแล้ว
โอ้ยน้ำพัดน้ำแห้งเลยนี่
ว่า อันนี้พันออกซื้อได้ครับเนี่ยอันนี้ออกมันแห้งกว่านี้ได้เนี่ย
เมียน เย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามชาวบ้านนะ
เบิ่งน้ำดูล่ะพูดผักตกสว่าพี่น้องเอ้ย
จะถามชาวบ้านนะ
มันตันหนาเขื่อน
ว่าเอ้ยต้องผูกเชือกใส่ต้นไม้ครับว่า
โอ้ยผูกแล้วครับผูกจ้องไว้หมดแล้วพุ่นน่ะ
ว่าต้องผูกเชือกใส่ต้นไม้ไว้เขาก็ลงไปเนี่ยก็ขนาด
แมนครับ
ต้องผูกกันไว้ตัว
แมน
เอาข้าวผูกไว้ไม่เห็นโดยพลการบ่ได้หรอก
โอ้มันสุดยอดเลยพุ่นน่ะผู้รู้ผักตบสว่าน่ะ ผักตบสว่ากันนี่หนาเขื่อนโอ้หนาเขื่อนมึงผักตบสว่าบ่ไป ผักตบสว่าบ่ไปเปลี่ยนแม่เลย โอ้ พุ่นน่ะมันกันหนาเขื่อนไว้เนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ผักบุ้งมีแต่งามๆผักบุ้งไหมพ่อผักบุ้งผักบุ้ง ไม่เจ็บผักบุ้งแม่งามคือยังนี่พี่ ผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้ง เนี่ย แต่ยอดงามๆ เพี่ยมันเข่าหน้าเพิ่นบ่ครับบัดนี้มันหล่นเข่าหน้าเพิ่นมีบัดนี้มันมันหล่นเขื่อน ผักตบสว่ากัน ขวางทางน้ำพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ยากป้องกันอีกแล้วบาดนี้ เพี่ยบาดนี้มันน้ำมัน น้ำมันไหลลงเขื่อนบ่ได้มันไหลเป็นจำนวนหน่อยเพราะว่ามันกัน มันติดผักตบสว่าบาดนี้มันก็ล่นล่นมาพี่ ล่นออกมาพี่ ล่นออกมาห้วยไข่ยังนี่ ล่นออกมาเพื่อล่นหมุนหมุนทางมันล่นเนาะเนี่ย นี่เด้มันสอดออกนี่ ล่นเขาพุ่นท่วมหน้าพุ่นพุ่นบาดนี่ พุ่นท่วมหน้าเขาพุ่นบาดนี่ ท่วมหน้าเขา โอ้ผักตบสว่ามากันอยู่หน้าเขื่อนนี่เว้ย เดี๋ยวมันหลอดพี่บัดนี้เนาะพุ่นน่ะท่วมไปหมดเลย
เวลาเราออก
โอ้มันออกพุ่นมันมันมันไปบ่ได้น้ำไปบ่ได้ล้น
ไปบ่ได้เขาเขาหน้าเขาเจ้า
เขาหน้าเขาเจ้าท่วมหมดพุ่นน่ะ หน้าเขาก็ไผ โอ้ ทีแล้วเขาต้องเอาเสือกมัด
กันไว้เนาะ
เสือกมัดจองต้นพี่ก็ได้ครับนี่ ต้นนี่จองไปพูนจองไปกอไผ่พุ่น
ตายเป็นตีไป
คอยฟันคอยฟันบัดนี้น้ำมันแห้งนี่
เอาเห็นทั้งสัตว์
อืม เอ้ามันสอดออกจังไดนี่สอดออกกับไผ่ไปเลยนี่
มันหล่นพุ่นเนี่ย
โอ้มันล้นมันล้นตรงเทิงมันมีมี
มามันหล่นนี่มันมันไม่ไอ้ตัวตัวตัวต่ำทั้งหล่นมันทั้งผีหล่นมันเลย
ครับ
แต่เนี่ยน้ำเสมอกันเนี่ย
อืม บาดนี้ขั้นไปมันบึ้มลงในน้ำแม่นบ่พ่อ
พูดแล้ว ผมพูดอะไรสิมาทำไม
ผักตบก็สิมาตันอีกเด้บัดนี้ โอ้มันงาน ใหญ่ งานใหญ่ ตัวนี้
พญาทุนไก่หลายตัวอยู่หรอก
เออ
เลี้ยง
มันมันมันคุณพ่อมันหล่นอยู่ทางพุ่นมันมาออกนี่ซื่อๆนี่ โอ้ คันฟันนี่คันมันไปได้นี่มันบึ้มพุ่นนี่นี่ มันไปบักแห้งนี่
เสียมคืออันนั้น มันมีตะขอมาฟัน
น้ำโตนจัดๆขนาด โอ้ ฝนตกแห้งเนาะ หาเสื้อขาวมาทางใดล่ะบัดนี้
เอาไม้ไปสุมใส่ ต้นไฟต้นไฟ
มองซุ่มมันอันอยู่นี่คนเบิ่งดู เออมีดประขอมาฟันนี่ มันไปบ่ได้เลยหูนี่ คือหูนี่มันตันไปเลยนะ น้ำทั้งเทิงท่วมทีบเลยบาดนี่ เพราะว่าเขื่อนมันฝายน้ำล้นมันไปบ่ได้ ไหลได้หนึ่งสอง สองหูใหญ่นี่ถ้าซุ่มนี่ก็ไหลออกหน่อยๆเนาะซุ่มนี่ตายเลยนะ โอ้ยคนมาเกี่ยวผักบุ้งอยู่นะนี่คือจังได
มาฟันออก
เออมาฟันออกแต่ว่า โอ้น้ำเลิกด้วยนี่ มันยังบ่ไหลย่อยมาหลายซื่อเนาะพ่อเนาะ ไหลได้สามหู้ ไหลได้สามหู้หนึ่งน้ำน่ะ
เขาตัดเอาที่ละก้อนนี่ตัดเนี่ย เนี่ยผมว่าตัดรถตรงย่างหวังว่าเนี่ยมันสิมึมมาเลยแล้วก็สิวัดมาที่รถว่าเนี่ย
แม่นครับ
เขาสิไปลากขึ้นยังมันไปน้ำน้ำเลย
แม่น
จองมา
อ๋อมันอยู่กันได้ครับ
มีว่าเป็นเนี่ยเขาก็แล้ว